เห็นเล็งหลายรอบแล้ว ร่อนออกแล้วพี่
อะไรอยู่ ตัวก็ใหญ่นะพี่โอ้โห
จับได้แล้ว
พอทำนี่ปุ๊บโอเคอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ
โอ้น้องตะวันเล่นตัวต่อเหรอครับ ต่อต่อหน่อยหนูต่อนี่ต่อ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 ได้ไหม ต่อได้ครับต่อ โอ้มันเป็นแม่เหล็กเหรอ นี่ต้องต่อตรงนี้ครับเห็นไหมมันเป็นแม่เหล็กเราต้องต่อตรงนี้นี่ไง จุ๊บต่อได้เลยเปล่าต่อดิ โอ้ ต่อได้เยอะเลยดูนี่ไงชุบ อ้าว อ้าว เล่นเลยครับ โอ้นี่ตัวต่อเล็กๆใช่ไหมครับสุดยอดเลย ข้างในเป็นแม่เหล็กเหรอดูดิ ข้างในเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ Oh no เฮ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอ๋ จับได้แล้วจับได้แล้ว Oh no เอาไว้กับพี่ฉลาม อยู่ไหนกัน ลงมาเลยเร็ว ว้าย ระวังกระโดดไหมครับกระโดดไหม มาเลย กระโดดแล้วครับ โอ้โห โอ้โห นาวานปีนตรงนู้นได้ไหมนาวานปีนตรงนู้นได้ไหมปีนได้เปล่า ดูที่ใครปีนเร็วกว่ากัน ปีนหน้าผาเร็วไปปีนหน้าผา ปีนเร็ว โอ้โห เล่นตัวต่อด้วยเหรอ นู่นตัวนู้นตัวต่อใหญ่เลยมีรถเข็นด้วยนะมาเล่นก่อสร้างกันเร็ว นี่ทางนี้ทางนี้เร็ว ใช่รถเข็นมาใส่เลย เอาไปเข็นไปใส่ที่ก่อสร้างนู้นเลยเข้าไปเลยเข้าไปเร็ว เข้าไป ไปขนมาแล้วเราก็สร้างเป็นบ้านเลยนะครับเป็นสร้างเป็นตึกเลยนู่นทางนู้น เข็นได้ไหมนะวัน คุณวันเข็นได้ไหม เข็นเข้าไปเลยเร็วเอาของใส่เข็นแล้วเอาของใส่ เอาบริกใส่ นี่นี่นี่เดี๋ยวก็ช่วย คุณวันมาเร็ว เอาใส่เลยใส่ใส่ใส่แล้วก็ไอ้นี่ ใส่แล้วเดี๋ยวไปสร้างบ้านไปสร้างตึกกัน
ก็ใส่ทีละอันเพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกิน
เอาโอเคโอเค ใส่แล้วเดี๋ยวเข็นไปสร้างตึกเลย
อันแล้วว่าเพราะว่าอันนี้มันใหญ่เกิน
โอเคครับ ใส่เสร็จแล้วเข็นไปสร้างตึกเลยนะ เอ้า อิฐพังแล้วเร็ว แล้วก็มาต่อเลยต่อสูงสูงข้างบนเลยครับสูงสูงข้างบนนี้เลยต่อ
ไปต่อตัวนู้นครับ
โอเคครับได้เลยเอาเข็นไปเลยครับเอาคุณวานหล่นอีกแล้วไปเลยเร็ว ไปเลยเร็ว ไหวหรือเปล่าวัยรุ่น ไม่ไหว <laughs> ไปเลยเร็ว ไหวหรือเปล่า ไหวสิเร็ว เร็วครับ เข็นเลยเร็ว ว้าย ต่อดีครับเสร็จแล้วเอามาต่อนวันเอามาต่อเลย นวันเอาที่นวันเข็นมาต่อเลยครับหยิบมาเลยหยิบมา หยิบบริกส์มาดินวันหยิบมาครับหยิบมาต่อ นี่นี่เสร็จแล้วต่อตรงนี้ฉลามต่อต่อต่อให้สูงๆเลยมานี่เดี๋ยวกดให้ดูนี่นะครับต่อตรงนี้เลย ไปหยิบมาอีกเร็ว เอาให้สูงๆเลยนะนวันมาต่อตรงนี้เร็ว เดี๋ยวก็ต่อให้มาเร็วเข็นมา เร็ว เร็วครับเร็ว มานี่ไหนนวันมาเสร็จแล้วมาต่อตรงนี้นี่ต่ออย่างนี้ครับนี่ ได้ยังมาแล้วทุกคนช่วยกันเอามาต่อตรงนี้เลยนวันให้สูงๆเลยต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ เอาสูงๆเลยนะครับ โอเคเอาเร็วได้แล้วนิดเดียว เออกดเลย กดกด โอเคเรียบร้อยสุดยอดไปเลยครับ ต่ออีกครับเร็ว โอ้โห ต่อสูงเลยเหรอ เอาเลยครับตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ปีนเลยครับ โอ้โน เฮ้ยก่อสร้างมาเลยครับเร็ว เร็วครับก่อสร้างเอาเอาเอาหล่นไปแล้วหนึ่งครับเร็วครับลุยครับ หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ โอ้โหเล่นนี้เหรอ โอ้โห สูงเลยครับสูงเลยครับ แอบหลับหรือเปล่าครับ ไม่เห็นเหรอครับ ไม่เห็นนะครับนอนเลยเหรอครับ นอนเลยเหรอ คุณวานนอนเลยเหรอคุณวาน ไปเล่นบ้านบอลเลยครับได้ไหมครับ โอ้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  ยิ้มหวานหน่อยถ้ายิ้มหวานเดี๋ยวโกพามาเล่นอีกยิ้มหวานก่อนเร็ว คุณวานยิ้มหวานก่อน คุณวานคะโอ้ โอ้โห โอ้โหทำงานหนักเลยครับก่อสร้างทำงานหนักเลยครับ ก่อสร้างทำงานหนักเลยครับก่อสร้าง จะเป็น engineer เหรอครับโตขึ้นจะเป็นวิศวกรเหรอครับ engineer ครับ โอเคไหมครับ เป็นวิศวกรแบบโกใช่ไหมครับ คุณวานรถมันขึ้นมันรถมันขึ้นบันไดไม่ได้ครับรถมันขึ้นบันไดไม่ได้นะไหนเอาเร็วๆเลยนะซิ่งๆเลย ยูฮูเลยยูฮู โอ้โห ยูฮูเลยครับ มาเลยซิ่งเลยดูนี่ใครเร็วกว่ากัน ซิ่งเลยครับเร็วใครเร็วกว่ากันเร็ว บุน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 เลยครับเร็ว ซิ่งมาเลยวู้ฮู้ ยูฮู เร็วเลี้ยวกลับมาเร็วเลี้ยวมาเร็ว อ้าวขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านได้ครับ กลับบ้านได้คุณวานขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านได้ถอยมาจากไหน ถอยมาจากไหน กลับบ้านได้ครับ ว้าว